ก็ต้องกราบสวัสดี ชาวยมทูตทุกท่าน วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับผมห่างไป1เดือนเลยนะครับ เพราะว่าผมติดธุระ ก็คือติดโปรเจกต์เรียนนะครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปมา1เดือนเต็มเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ทำคลิปมา ให้พวกท่านดูนะครับ ข่าวของ กลางเดือนก็พลาดไปนะครับผม แต่วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมจะมาเปิดกาชาอย่างตัวลูกรักของผมอย่างอิจิโกะนะฮะ ที่ผม โคตรอยากได้นะครับผม เท่มากอิจิโกะร่างนี้ผมชอบมากเลย คือแชทนี่ตัวประกอบไปเลย แต่ได้มาก็ดีเหมือนกันนะครับผม แต่บีดผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผมเล่นทุกวันนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กันใน ID หลักผมนะครับผมลืมบอกไปเลย เพราะว่า ID นั้นผม ไม่ได้ฟาร์มเพชรเลย เพราะว่าผมฟาร์มแต่ ID หลักนะฮะ ID รองก็เข้าบ้าง เข้ามา login บ้างนะครับผม แต่ถ้าเป็นกาชาที่ไม่สำคัญผมจะไปเปิดID รองผมแทนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะขาดแคลนเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดกาชา Spirit Society Passion of Demon ของอิจิโกะและซาโดะหรือแชทนะครับผม กาชานี้ก็จะอยู่ถึงวันที่ 12 นะครับ เดือนหน้านะครับผม rate เหรอ rate อยู่ที่ หน้าตู้ 4.5 หลังตู้ 1.5 เอ้ยหลังตู้อะไรล่ะ ไอ้นอกตู้ 1.5% ค่อนข้างแย่นะครับผม ถ้าเกิด กลางเดือนกับ สิ้นเดือน เป็นดักเป็นประเภท ตัวเป้งๆแล้วก็เละใครบอกใครเปิดตู้นี้แบบ all in แบบผมนี่คือเละนะครับผม มาดู skill กันดีกว่า อิจิโกะนะฮะ ทุกการโจมตีเป็น โจมตีระยะไกล ทุกการโจมตีเป็นเผาและก็อ่อนแรงนะครับผม skill ใหม่ สีฟ้ายมทูตติดสถานะแรงขึ้น 20% แล้วก็ skill ติดตัวก็คือ เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับฮอลโลนะครับผม อิจิโกะร่างนี้นะครับร่าง Spirit Society หรืออายาคาชินะครับ เป็นตัว skill นะฮะที่น่าจะเก่งนะครับผม อาบิที่ดูเจ๋งๆก็จะมีอยู่ 3 อันก็คือเนี่ยติดสถานะแรงกับยมทูตสีฟ้าติดสถานะแรงขึ้นอีก 20% แล้วก็ ทาชูเตอร์ที่ทะลุ barrier แล้วก็ทะลุเกาะ ใช่ เห็นเขาบอกกันว่าน่าจะเป็นตัวฟาร์มน้ำหอมยากสีแดงตัวใหม่นะฮะ โอ้ผมไม่คิดอะไรมากหรอกผมเอามาเพราะความอวยล้วนๆนะฮะ มาสลับหลังตู้ตัวที่2เอ้ยหลังตู้อะหน้าตู้ตัวที่2ก็คือ ซาโดะ นะฮะสีม่วง ทุกการโจมตีเป็นตีระยะประชิดนะครับผม skill 2เป็น Vortex แล้วก็ Self Boost ก็คือบวกมี boost แล้วก็มี heal ด้วย แล้วก็ ulti ก็จะเป็นชุบ auto ชุบเหมือนมายุริเหมือน พวกตัวใหม่นะครับ ที่มันกดปุ๊บแล้วก็จะมีตายเกิดอีกหนึ่งรอบ skill ติดตัวก็คือ ฟื้นฟูนะฮะ น่าจะฮิวแรงนะครับ เป็นคิวยมทูตอีกแล้วยมทูตนะครับผมสีม่วงนะครับผม มีตั้งเยอะนะฮะตัว ค่ายมทูตเนี่ยสีม่วง ลืมบอกไปอิจิโกะนี่ Killer Hollow นะฮะ ชาโดนะฮะเป็นตัวตีปกตินะฮะ ที่ ดีนะครับตัวหนึ่งผมว่าดีน่าจะเป็น auto ตัวใหม่เหมือน โทคินาดะแต่ก็ไม่น่าเท่าโทคินาดะนะฮะเพราะว่าโทคินาดะเก มันขนาดนั้นแล้วฮะ ก็ตัวนี้ก็ใครไม่มีโทคินาดะก็เปิดหาได้เพราะว่า มีฮิว แต่เสียอย่างหนึ่งไม่มีกัดเบรกนะครับนะผมนะก็เลยฟาร์มยากนิดนึง เป็นตัวลง ดันกิวนะฮะ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ตัวหนึ่งเป็นตัวลิงก์ด้วยเพราะว่าลิงก์ตั้ง 25% โอ้โหดีดีดีตัวนี้ดี สำหรับหลังตู้โอ้โห <laughs> ผมมีอยู่ประมาณ 5 ตัวนะฮะ ไม่มี4ตัวก็ถือว่า กลางๆนะฮะ ไม่อยากได้สุดก็คือกิมจอเขียวนะฮะ อยากได้สุดก็คือจิโกะ กับน้อยม่วงนะฮะที่ผมอยากได้ พิเศษเลย แล้วก็ข่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีเวนต์ใหม่นะฮะ เว้นใหม่ก็ไปลงเล่นกันได้นะครับผม นี่ตัวละครบูธก็มีประมาณนี้ ของเยอะเหมือนกันนะผมว่าของแจกเยอะอยู่ นี่แต่ไม่มีแก่นวิญญาณหรือเปล่าใช่ไม่มีแก่นวิญญาณนะฮะ มา ไม่พูดพร่ำนำเพลงครับ มาเปิดกันเลยกาชา อิจิโกะ ผมเรียกกาชาอิจิโกะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นลูกรักผมนะฮะ ผมจะเปิดจนกว่าจะได้อิจิโกะนะฮะถ้าไม่ได้ก็คือ ยอมใจไปแล้วกัน ถือว่าเป็นการเกลืออัดทุกท่านนะฮะ มา ไม่ต้องดู skill กันละกดเลย ครั้งที่หนึ่ง เอากดไม่ติดครั้งที่หนึ่ง กดเลย ครั้งแรกก็ต้องลุงแล้ว fake out หน่อยไหม มาจุติได้ดีผมเถอะ
戦いからは逃げられねえ。てめえも俺も。
ไปใช้จิโกะตัวนี้สิโอ้โห <laughs> มาอีกสักตัวหนึ่งไหมอ่ะ มา step แรกก็ใจคอเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยชิบหายเอ้ย วันนี้ยังไงผมก็ต้องได้อิจิโกะนะฮะผมมั่นใจอย่างนั้น มาถึง step แรกก็เอาเล่นผมแล้วนะฮะ มา step 2อิจิโกะ อิจิโกะ สุดเท่ของผม fake out fake out อีกแล้ว มา
クリスマスなので
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
洋服を届けに来。
What the มาจากไหนเนี่ย <laughs> อูลูลูนะฮะคิดมัดมาจากไหนวะเนี่ย โธ่ เฮ้ย อย่าหลุดเดทสิลูกโอ้โห <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่หลุดเดทแต่ก็ไปอีกอิจิโกะหนึ่งอ่ะโอ้โห <laughs> แย่ว่ะ มันแย่ว่ะรอบนี้ มา step ที่3อิจิโกะอ่ะอิจิโกะอิจิโกะ มันจะเกลือนะรอบนี้ เกลือไปแล้วนะฮะ <laughs> step ที่4มาหน่อยมาหน่อยเด้อ ไม่อยาก มือเปล่านะลูก <laughs> มาเถอะ มาอยู่กับไอดีผมเถอะ โอ้โห <laughs> เอาอีกแล้ว มา โอ้ยใจคอไม่ดีเลยว่ะ มาการันตี หน้าตู้ อิจิโกะ มาเถอะ มาเถอะ มา5 ดาว
俺が百騎の王だ。
โอ้โห <laughs> บอกว่าอยากได้มันก็หมายเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ โอ้ยไม่เอา โถ่เอ้ย เอ้าอุ้ย เอ้า ชาโดมาเฉยเลย โอ้โหไม่เอาดิเฮียโอ้ ไม่ได้อยากได้ชาโด อยากได้อิจิโกะ โอ้ย มาหน่อยเถอะมา เฟกเอาเฟกเอา โอ้ เปิดอย่างบ้าคลั่งนะตอนนี้ผมไม่รู้อะไรแล้ว คือวันนี้ผมยังไงก็ต้องได้อิจิโกะนะฮะ มาเถอะมาเถอะ
1対1の戦いでは。
โธ่ กดข้ามเลย โถ่เอ้ยหน้าตู้ก็หน้าตู้จริงๆแหละ มันไม่ใช่หน้าตู้สักหน่อยสิวะมันเป็นหลังตู้ ไปแล้วเหลืออีกนิดนึง มาหน่อยให้ชื่นใจอิจิโกะ
夜市様も参加される。
หลุดมาจากไหนอีกเนี่ย โถ่เอ้ย ต้องขออภัยกับเสียงนะครับเสียงหายแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นหวัดอยู่ด้วยวันนี้โอ้ใจหายหมดเลยอิจิโกะ โถ่เอ้ยไม่น่ามาแล้วมั้งเนี่ย มาเถอะ step สุดท้าย ผมขอละ มาเถอะ อ้าว โอ้โห หมดกัน
いや。
หมดกันอิจิโกะผม <laughs> โอ้ ไม่นะ โถ่เอ้ย ได้มาแค่นี้เองเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อมีอีกตัวนึงมีชาโดอีกตัวหนึ่ง ครบทุกสีแต่อิจิโกะไม่มานะฮะ ไม่ดีใจเลยผม <laughs> ไม่ดีใจเลย โถ่เอ้ย เอาละครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปกับความเศร้าที่ผมไม่ได้กับอิจิโกะนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ